สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการ Gamer South ครับ วันนี้ก็อยู่กับHappy Wheel นะครับI have been wait you at อ๋อเขาจะไปรอที่ ที่ไหนวะ คือว่าที่ไหนสักแห่ง เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไงวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ไม่ไปเหรอวะ เฮ้ย ไม่ไงวะ เอา down open tag up more how to start animation แป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะอุ้ย อะไรวะ โอ้ อะไรของมันเนี่ย โอ้เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ I wait you at the bank. Okay. See you again tomorrow. ทุย เอ้าเฮ้ย ไม่ไปอีกแล้ว โอ้เรามาเปลี่ยนด่านเลยดีกว่ายุ่งยากนะ นี่ ขอซิตี้ เฮ้ย เอ้ย น่าเว้ย น่าเล่น ตัวนี้น่าเล่น แม่ลูกนะฮะ โอ้แม่ลูก อยู่ในที่ไหนเนี่ย อุ้ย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  คุณแม่ครับ คุณแม่อยู่ที่ไหนฮะ อุ้ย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  คุณแม่ไปไม่ได้ ช่วยด้วย เอา โอ้โหโคตรล็อกเลย นกกระจอก Too fast too fast ไปเร็ว เฮ้ย ช่วยด้วย เปลี่ยนเลยครับ มาวันนี้ก็จะมาอยู่ในรถไฟฟ้ามานะเธอนะครับ ไม่ใช่แล้ว สุครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยอ่ะอีกแล้ว เดี๋ยวเพิ่งนะเอามีปัญหาเนี่ยไป โอ้หนูหนู หนู too fast เร็ว too fast เฮ้ยเฮ้ยไอ้แก ไอ้เกียนโอ้เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ไปกันเลยบินอย่างความเร็ว ไอ้เข้าได้ ไม่โอ้ใช้ตัวไหนได้มั่งวะเนี่ยที่จะไปได้มั่ง ไอ้อ้วนเหรอ ไม่เอาอะ ซานต้า โหนี่ของแรงต้องเล่นของแรงครับ มัน มา อา มาเฮ้ยตัวอะไรมา อุ้ย เฮ้ยมา ถูกแฟดนี่ เฮ้ยไม่ นกกระแจก โอ้ยเอ้ยหน้านี้มัน แล้วมันตัวอะไรวะเนี่ยเอาไหมโอ้ แบนแบนแหม เล่นของแรงอะแอน จบ ถึงเวลาเล่นตัวนี้สักที ไม่ไหว มาฮะอยู่กับคุณแซนต้านะฮะ โฮโฮโฮ วันนี้จะมาส่งของขวัญกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกกระจอกมาแล้วมันนกกระจอกมาแล้ว โหแม่งโคตรเร็วเลย นกกระจอกกล้าเดินผ่านไหมล่ะ เออ เอ้ากดผิด เอาใหม่เอาใหม่เผลอกดผิดนะฮะโทษที กดผิดกดผิด มือไปโดนตัวแอร์ของมันโอ้นี่เร็วขึ้นเยอะ บินบินบิน เออบินเข้าไว้พ่อสอนไว้ทุยเฮ้ยบิน เข้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย จะบินจะบินบินให้หน่อย ยังจะร้องอีกเนาะ ถึงเวลาเล่นตัวเด็ดแล้วครับ อ้าวกดผิดโอ้ไม่เป็นไรลองตัวนี้หน่อยกัน เอ้ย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 เอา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  แล้วสวยครับเราอยู่ในโรงละครสัตว์เรารีบหนีกันเถอะครับ โอ้ตอนนี้เห็นว่ามีนกกระจอกหลุดมาได้นะ เฮ้ยคุณแม่ออกไปหน่อยผมจะหนี โหแต่กลับล่อแทนเนี่ย มา ตอนนี้ก็ต้องมาตัวนี้แหละ นี่แหละครับ ตัวเด็ดของผม มาแล้วตัวเด็ดผม ทำการส่งลูก ไม่เกาะไว้ โอ้ยลูก อ้ว โหสาเกาะไว้ละ เอาใหม่เอาใหม่ รู้สึกว่ามันจะเหยียบอะไรตรงอุ้ยอ้าวโดนแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โหทำไมมันเพิ่งมาตอนนี้โอ้ ไอ้พวกนี้นี่เอ้าอะไรวะผู้ไม่ไหวกระดานนี้ปะ มาเลยด่านนี้ มาไหนดี ด่านนี้แหละครับ โอ้เราอยู่ที่ เจกปูทุย today fair อะไรของมันโอ้โห มันคือเอ้ยเอ้ยเครื่องเล่นเด็กนี่ เด็กเอ้ยโทษทีนะลูกโอ้ยเอาเอาเอา ที่ผู้ใหญ่ต้องมาเอ้าเด็กหล่น ไม่สนหรอก ไปเลยอ้าวถึงแล้ว ลุงเป็นไรมากวะเนี่ย โชคดีเนี่ยลุงไม่ค่อยเป็นไร เฮ้ยลุงหลังแอนเหรอโอ้ลุงนี่เอ้ยกระโดดไม่ติด หลังแอนเอ้าคอหายไปแล้ว โอ้นี่คือการ เหยียดเคเจ๋งจัด ชนทีเดียวล้ม เอ้า โดนจะโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ โอ้โหข้าหัวเลย เฮ้ย เหยียบหัวแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่า ตรงนี้มันจะคุ้นๆนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง นี่เหยียบมัน หล่นไปโดนหัวนี่ เออ โดนไปซะ กจิตใจของเรา จิตใจของเราโหดเหี้ยมนะก็เลยต้องเอ้ยไม่ใช่สิจิตใจของเรามันอ่อนหวานก็เลยต้องไปเหยียบหัวเขาโอ้ทุยไม่ใช่อะเอ้ย โหกระโดดก็ได้เอ้ยอีแก เฮ้ยโอ้โหนะเอ้ยอะ ยิงอะไรอีกอะเฮ้ยไปดูดิ โอ้โหประตูปลอม เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยแตงโมโอ้เอ้าโอ้โหฆ่าตัวตายโอ้บ้าจริง โอ้สวัสดีครับคุณหมา <laughs> ฮะ Go King with Black Knight Queen อะไรช่างเถอะ ไปดูกันดีกว่า เฮ้ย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  ปึ๊บปึ๊บ land here ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Z hold up 3 1 second อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอาค่อยจอดตรงนี้ ถลายไปแล้ว เย้ ภารกิจก็จบแล้ว แล้วขอมานอนตรงนี้ ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านผมขอจบพักแรกเพียงเท่านี้ เย้